สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Attitude Everyday Podcast นะครับ พบกับเบียร์ในทุกๆเช้า ฟังพอดแคสต์ดีๆ เพิ่มทัศนคติที่ดีในทุกๆเช้านะครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 18 มกราคมนะครับ ก็วันนี้มาพบกับเบียร์เช่นเคยนะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับทัศนคติที่ดีในทุกๆวันกันนะครับ ก็ วันนี้ครับเพื่อนๆเคย มีคนให้ของมาแล้วเรารักษาอะไรไว้ไม่ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเบียร์จะมาพูดถึงเรื่องเพียงแค่รักษาไว้ก็ทำไม่ได้นะครับ เชื่อว่าหลายคนครับเคยมีทุกอย่างพอครับ แล้วหลงคิดว่าไม่พอครับ กลับไปดิ้นรนครับไขว่คว้าอาจได้สิ่งหนึ่งมาครับ แต่ก็เสียสิ่งหนึ่งอื่นไปนะครับ หรือสิ่งที่เคยมีไปนะครับ แล้วก็ มีสิ่งที่ไม่ได้ดิ้นรนไขว่คว้า ไม่ได้พยายามเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ก็รักษาสิ่งที่มีไว้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นคำถามที่ละเอียดอ่อนอยู่พอสมควรนะครับ หากถาม ที่จริงว่าเราขาดอะไรครับคำตอบเป็นไปได้ทั้งรูปธรรมและก็นามธรรมนะครับ อาจจะมีตอบทันทีว่าขาดเงิน แต่ก็ลองคิดต่อดูดีๆว่า แล้วเราจะเอาเงินครับไปชดใช้อะไรนะครับ หรือนั่นต่างหากที่สิ่งที่เราขาดไปหรือไม่ใช่เงินนะครับ แล้วเราครับขาดอะไร คงตามแต่ปัจจัยถูกไหมครับ บางคนก็ตอบสนองทางกายครับ ทางความเป็นอยู่ทางสังคม หรือคิดว่าต้องมีมันเพื่อคนอื่น หรือเพื่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะครับ ซึ่งมีหลายคนครับ ไม่คิดว่าเงินเป็นปัจจัยครับ รวมไปถึงไม่ได้คิดว่าตนเองนั้นขาดปัจจัยอะไรครับ แต่ขาดหลายๆสิ่งก็อย่างก็คือทางจิตใจแล้วก็ คิดแบบไม่ซ้ำซ้อน ดูเหมือนว่าความสุขของคนทั่วไปครับ เกิดจากสองทางครับ ไม่สุขทางปัจจัยก็สุขทางจิตใจนะครับ และหากจะเกิดจากทั้งสอง อย่างประกอบกันก็ไม่แปลกอะไรนะครับ การที่เราครับกินอิ่มนอนหลับครับอยู่สบาย ย่อมเป็นความสุขประการหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ครับอาจจะต้องการเรื่องของปัจจัยเข้ามาส่งเสริมนะครับ การที่เรารู้สึกดีครับ อยู่ในอารมณ์พึงพอใจอย่างที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เป็นที่รักเป็นที่ยอมรับ หรือมีจิตใจแจ่มใส อันเหล่านี้ครับล้วนเกิดจากจิตใจทั้งนั้นนะครับ ข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือนะครับ ปัจจัยครับสำหรับหลายคนที่นั้นอาจจะเป็นสิ่งยากครับ ได้มายาก แต่หากได้มาแล้วครับ อันที่จริงมันก็ต้องรักษาไว้ ได้ง่ายมากกว่า แต่เราก็มักจะไม่รักษามัน หรือไม่ได้อยู่กับมันนาน อยากแปรเปลี่ยน อยากเพิ่มเติม จะได้มาง่าย ได้มายาก ก็เบื่อได้หมดนะครับ ไม่รักษาไว้ได้หมด กระทั่งเหมือนเราทำลายมันโดยไม่รู้ตัวนะครับ จิตใจที่ภาวะสุขด้านนี้ครับที่จริงแล้วครับหาง่ายกว่าแต่ก็รักษามันไว้ได้ยากเย็นครับเพราะเมื่อมันมีแล้วครับเพียงแค่อารมณ์หรือสถานการณ์หรือแค่คนที่เราไม่รู้จักครับก็มีสิทธิ์พรากไปจากเราได้โดยง่ายนะครับทั้งที่เราล้วนอยากสุขทางใจไปนานๆซึ่งมันก็ไม่ได้เป็น อย่างที่เราคิดแล้วบางทีมันก็เป็นไปได้ยากเหลือเกินนะครับ ในสิ่งที่เราหายากครับเรามักจะไม่รักษาในสิ่งที่เราหาง่ายครับแต่เราก็รักษามันไม่ค่อยได้จึงเป็นเหตุผลที่ให้เราครับไม่มีความสุขในท้ายที่สุดนะครับหรือนี่เองครับความสุขไม่ว่าจะด้านใด จึงไม่อาจจะอยู่กับเราได้ไม่นานครับ เพราะว่าถ้าเราลองค่อยๆทบทวน บทความที่เบียร์พูดมาตั้งแต่ช่วงแรกๆดูดีๆนะครับณเวลานี้ครับเราอาจไม่มีความสุขครับไม่ว่าจะด้านจิตใจหรือด้านปัจจัยนั่นก็เพียงเพราะว่าในเวลาที่เราเคยมีครับเราไม่รักษาหรือแค่รักษาไว้แต่ก็ทำมันไม่ได้เองหรือเปล่านะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับฟังพอดแคสต์ของเบียร์จนจบนะครับถ้าพอดแคสต์นี้ดีนะครับเป็นประโยชน์อยากให้เพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์ไปให้กับคนที่เรารักนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่กันในพอดแคสต์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ